สวดมนต์ความเพียรไหว้ครู วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม หกแปด ครั้งที่ แปดสิบ บัดนี้วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ แปดสิบ ที่ข้าพเจ้านางสาวสาวิตรีเพียรประเสริฐกุล ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุ สักขะโมคคัง สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขะละตะเตจันตะลิเขวิมาเน ทีเปรัตเถจะคาเม ตะลุวะนะคะหะเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชละถละวิสเม ยักขะคันธพะนาคาติฏฐันตา สันติเกยังมุนิวะละวะจะนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสาวนกาโลอะยัมพทันตา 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 สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะสังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ สาม บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวลัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวลัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวลัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติกะปิละวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสะเตหิสัพเพเหวะ อรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อะถะโขจะตุนนังสุทธาวาสกายิกานัง เทวานังเอตทะโหสิอะยังโขภควา สักเกสุวิหารติกะปิละวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตา เยภูเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสนายะ ภิกขุสังคัญจะยันนูนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปะสังกะเมยามะ อุปสังกะมิตวาภควโต สันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยามาติ อะทาโคตาเทวตาเสยยะถาปินามะพลวา ปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปะสาเลยะ ปะสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตา ภควโตปุระโตปาตุละหังสุ อะทาโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกะมันตังอัฏฐังสุเอกะมันตังถิตาโขเอกา เทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ มหาสมโยปะวะนัสมิง เทวกายาสมาคตา อาคะตัมหะอิมังธัมมะสมยัง ทักขิตาเยวะอะปะลาชิตสังคันติ อะทะโขอปลาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอาภาสิตัตตละภิกขโว สามาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุ สาระถีวะเนตานิคะเหตวา อินทริยานิลักขันติปันธิตาติ อะทะโขอปลาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอาภาสิเฉตวาขีลังเฉตวา ปาลีคังอินทะขีลัง โอหัจจะมะเมชาเตจะลันติ สุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อะทะโขอปลาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอาภาสิเยเกจิ พุทธังสรณังคตาเสนเต คะมิสันติอปายะภูมิงปะหายะ มานุสังเทหังเทวกายังปะลิปูเลสันติติ อะทาโขภควาภิกขุอามันเตสิ เยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตัง ทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอะเหสุง อะตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตะปะละมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาอะเหสุง เสยยะถาปิไมหังเอตละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตะปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยะถาปิไมหังเอตละหิ อาจิกิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิตยิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกัง มนสิกะโลธาภาสิสสามีติเอวัมพันเตติ โขเตภิกขุภควะโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะสิโลกมนุกัสสามิอัฏฐภูมิมาตทัสสิตา เยสิตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวะสัลลีนา โลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนะสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลา พินโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิละวัฏเว ตะโตอามันตยิสถา สาวเกสาสเนละเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกลุงสุตวาพุทธสะสาสนัง เตสัมปาตุละหุยานังอมนุสสานะทัสนัง อัปเปเกสตะมัทธขุงสหัสสังอาทาสัตตลิง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทธสุง อัปเปเกนันตะมัทธขุงทิสา สัพพาภูตาอะหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตาวานะจักขุมาตะโตอามันตยิสถา สาวเกสาสเนละเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิตยิสสามิคิลาหิอนุปุพพะโส สัตตะสหัสสาวยขาภูมากาปิละวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยัสสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ชสาหัสสาเหมะวตายขานานาตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายขานานาตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อิเจเตโสลาสสหัสสายขานานาตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวสสามิตาปัญจสตายักขานานะตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง กุมพิโลลาชะคหิโกเวปุลลัสสานิเวสนัง พินโยนังสตะสหัสสังยักขานังปยิลุปาสติ กุมพิโลลาชะคหิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจาทิสังราชาทตารัตโถปสาสติ คันทัพพานังอาธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติ กุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอาธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปสาสติ ยักขานังอาธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทะตารัตโถทักขิเนนะ วิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโข กุเวโรอุตตรังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสา ทัตทัลละมานาอัฏฐังสุวเนกาปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสา อาคูวัญจนิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุ วิภูจะวิภูโตสหะ จันทะโนกามะเสโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะ โอปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิ จิตตะเสโนจะคันทโพนะโลราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัชสา เอเตจันเยจะราชาโนคันทพาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อาถาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัชกา กัมพะลัสสตลาอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทตะลัฏฐาจะ อาคูนาคายสสิโน เอลาวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหลันติ ทิพาทิชาปักขิวิสุทธาจักขู เวหายสาเตวนะมัชฌปตา จิตตลาสุปนาอิติเตสะนามัง อาภยันตทานาคะราชานะมาสิสุปันนโต เขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิ อุปวะหยันตา นาคาสุปันนาสรณะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สามุทังอสุราสิตา ภาตะโลวาสาวเสเตอิทธิมันโตยสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุรา ทานะเวขสา เวปจิตติสุจิตติจะ ปหาลาโทนะมุจีสหะ สตัญจะภลิปุตตานังสัพเพเวโรจนามกา สันไนหิตวาภลิงเสนัง ลาหูภัททมุปาคะมุงสมโยธานิ ภัททันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคะมุง วะลุนาวาลุนาเทวาโสโมจะยะสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโน ทะเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทะมานาอาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมา จันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุลักขิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุลักขิตา นักขตานิปุลักขิตวาอาคูมันทวลาหกา วสุนางวาสะโวเสโถสโกปาคะปุลินทะโท ทะเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อาถาคูสหภูเทวาชละมัคคิสิขาลิวะ อลิทกาจะโลชาจะอุมาปุผานิพาสิโน วลุนาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกา สุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโน ทะเสเตทัสธากายาสพเพนานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามานุสามานุสุตตมา ขิทธาปะทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อาถาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตาวาสิโน ปาลักขามหาปาลักขาอาคูเทวายัสสสิโน ทะเสเตทัสธากายาสพเพนานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคะนสาสหะ โอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณา สัทธามตาหาลคชามิสกาจายสสิโน ฐานยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทะเสเตทัสธากายาสพเพนานัตเป็นหวัดเรือโลก เอาใหม่นะคะ สุกากะลุมหาอรุณาอาคูเวคะนสาสหะ โอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณา สัทธามตาหาลาคชามิสกาจายสสิโน ฐานยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทะเสเตทัสธากายาสพเพนานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัทกาจายสสิโน สัมพิตกาลามะเศรษฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานะลติโนอาคูอาถาคูปลนิมิตา ทะเสเตทัสธากายาสพเพนานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสพเพนานะตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสถิสาสหะปวุฒาชาติมัคขีลังโอคะตินนะมนาสวังทักเขโมคะตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรามาปะละมัตโตจะปุตตาอิทิมะโตสหะสันนังกุมาโลติโสจะโสปาคะสมิติงวนังสหัสพรหมโลกานังมหาพรหมาภิติถติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทะเศธาอิสลาอาคูปัจเจกาวสวัตติโนเตสัญจามัชโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเกมาละเสนาอภิกามิปัสสากันหสามันทิยังเอถะคันหะถะพันธะถะลาเคนะพันธะมัทุโวสมันตาปริวาเลถะมาโวมุนจิตถะโกจินังอิติตัถะมหาเสโนกันหะเสนังอาเปสยิปานินาตละมาหัจจะสลังกตวานะเพละวังยะถาปาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติ สังกุโทอาสยังวเส ตัญจะตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวัคขิตวานะจักขุมาตะโตอามันตยิสถาสาวเกสาสเนละเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกลุงสุตวาพุทธสสาสนังวีตะลาเคหิปกกามุงเนสังโลมัมปิอินชะยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาตีตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ เดี๋ยวมาสวดต่อนะคะ